นั่งด้วยความรู้สึกตัวสบายๆ ทำความรู้สึกตัวสบายๆ ร่างกายนั่ง จิตเป็นคนรู้ ร่างกายหายใจเข้า ร่างกายหายใจออก จิตเป็นคนรู้ เมื่อสังเกตดูร่างกายแล้วเนี่ย ก็สังเกตดูจิตเราด้วยนะ ตอนนี้จิตเราสหรคตกับอารมณ์ใดบ้าง จิตไปประกอบด้วยความสุขความทุกข์ เป็นเวทนาขันธ์ จิตไปประกอบด้วยสัญญาคือความรู้สึกของอดีต จำได้หมายรู้ หรือจิตไปประกอบด้วยกุศลอกุศล หรือว่าเรื่องของอนาคต เป็นเรื่องของสังขารขันธ์ ให้สังเกตเอาว่ากายเป็นอย่างไร แล้วจิตเป็นอย่างไร แล้วใจที่ปรุงแต่งเป็นยังไง จิตเรามีคุณภาพไหม มีสติสมาธิมีปัญญาไหม เราก็สังเกตเอาลงปัจจุบันนั่งกรรมฐานสบายๆ เท้าขวาทับเท้าซ้าย หลังตรงคอตั้งขึ้นมา ไม่บังคับนั่งสบายๆ พอได้นั่งนั่งเก้าอี้ก็นั่งสบายๆ ทำความรู้สึกตัว ไม่ใช่นั่งเพื่อจะนิ่งตลอด แต่นั่งเพื่อฝึกให้สติมันเกิดขึ้น เมื่อสติเกิดบ่อยๆ ต่อไปสติก็ตั้งมั่นอยู่ที่ฐาน จิตก็มาตั้งมั่นที่สติจิตก็เลยเอาสติเป็นฐานรองรับในการรู้รูปรู้นามรู้กายและใจ ตอนนั้นนะครับเป็นจิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงฐาน เพราะจิตมีสติ เป็นสติปัฏฐานเป็นฐานรองที่จะรับรู้อารมณ์ทั้งหลาย ต่อไปจิตก็จะเห็นรูปเห็นนามตามความเป็นจริง กระทบและใจกระเทือน นั่งนั่งอยู่ก็รู้ว่านั่งจิตเป็นคนรู้ กายนั่งจิตรู้ ใจคิดจิตรู้ อายตนะทำงานจิตรู้ตอนนั้นมันจะแยกรูปแยกนาม เพราะจิตไม่ไหลออกไปหาอารมณ์ จิตเป็นผู้รู้อารมณ์ ต่อไปก็จะเห็นวงจรการเกิดขึ้นของวิถีจิต เห็นวงจรของการเกิดขึ้นของปฏิจจสมุปบาท เห็นเหตุปัจจัยของการเกิดของรูปนามทั้งหลาย ต่อไปเราก็จะสามารถโยนิโสรู้ทันอารมณ์ได้ เมื่อเรารู้กรรมผลของกรรม รู้เหตุรู้ผล รู้หลักของการปฏิบัติ ต่อไปการปฏิบัติเราก็จะง่ายขึ้น วันนี้เราจะปฏิบัติกันด้วยหลักที่เรียกว่าวิสุทธิเจ็ด เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาอาจารย์ก็สอนวิสุทธิเจ็ด แล้วก็ทำไงให้ความบริสุทธิ์หลุดพ้นเนี่ยไปเทียบเข้ากับโสรถญาณก็คือการเดินปัญญาทั้งสิบหกขั้น จนเข้าสู่มรรคผลนิพพาน แล้วก็ไปเปรียบเทียบเข้ากับไตรสิกขาคือการเรียนรู้สามอย่างคือศีล ศีลสิกขา จิตสิกขา และปัญญาสิกขา แล้วก็เอาวิสุทธิเจ็ดไปเปรียบเทียบเข้ากับมรรคมีองค์แปด เพื่อจะได้ไม่หลงทางในการปฏิบัติ วิสุทธิเจ็ดก็เปรียบเสมือนแผนที่ ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านเอามานำ ในการสอนในการปฏิบัติเพื่อให้เดินทางเข้าสู่เป้าหมาย วิสุทธิก็คือความบริสุทธิ์ วิสุทธิคือความบริสุทธิ์ทั้งหมดเจ็ดอย่าง แต่ละอย่างนั้นอาศัยพึ่งพาซึ่งกันและกันตั้งแต่ วิสุทธิที่หนึ่งจนถึงวิสุทธิที่เจ็ด มันพลาดตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้เลย เริ่มต้นจากวิสุทธิที่หนึ่งคือศีลและวิสุทธิก็คือศีลต้องบริสุทธิ์ อันที่สองก็คือจิตตะ นะหนึ่งศีลวิสุทธิเป็นศีลที่บริสุทธิ์เลยนะครับอันที่สองจิตตวิสุทธิคือจิตที่บริสุทธิ์ขึ้นมาแล้วเมื่อจิตวิสุทธิแล้วเนี่ยจิตที่บริสุทธิ์มันก็ส่งผลให้เกิด ทิฏฐิวิสุทธิคือความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อทิฏฐิวิสุทธิแล้วและเข้าใจถูกต้องแล้วเป็นเหตุให้เกิดไอตัวกังขาวิสุทธิเนี่ยครับคือความสงสัยไม่มีแล้วเห็นความจริงแล้ว เมื่อสงสัยไม่มีแล้วเกิดกังขาวิสุทธิคือความไม่สงสัยเกิดขึ้นแล้วความบริสุทธิ์แห่งการไม่สงสัยแล้ว ต่อไปมันก็เกิดมัคคามัคคะวิสุทธิก็คือรู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทางพอเห็นแล้วเลยรู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง ก็เป็นมัคคาวิมัคคะวิสุทธิเมื่อรู้ด้วยความบริสุทธิ์ว่าตรงไหน ใช่ทางไม่ใช่ทางก็เลยส่งผลเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปฏิปทามัคคามัคคะวิสุทธิก็คือลงมือเข้าปฏิบัติเห็นรูปนามตามความเป็นจริง เมื่อเข้าสู่ปฏิปทามัคคามัคคะแล้วเนี่ย ต่อไปก็เข้าสู่ความเป็นญาณทัศนะก็เข้าถึงอริยผล ก็เข้าสู่ปัญญาแห่งการรู้แจ้งเห็นจริงต่อไปก็วิสุทธิเจ็ดนี้ก็เป็นเหตุปัจจัยเข้าถึงเป้าหมายก็คือนิพพาน เพราะฉะนั้นวิสุทธิเจ็ดเป็นการปฏิบัติตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสู่ความสิ้นทุกข์ เป็นหลักธรรมะที่เป็นแผนที่ที่ใช้ในการปฏิบัติเข้าสู่ความบริสุทธิ์เจ็ดอย่างเปรียบเสมือนรถเจ็ดผัด ฉะนั้นเราจะอยู่ผัดที่เท่าไหร่ก็สังเกต เรายังอยู่ที่การผิดศีลพร่องศีลอยู่ไหมยังศีลยังไม่บริสุทธิ์เลย ถ้าศีลยังไม่บริสุทธิ์มาปฏิบัติจิตจิตก็ไม่บริสุทธิ์แต่เราปฏิบัติได้ไหมปฏิบัติได้แต่ก็วนอยู่กับการผิดศีลแล้วก็วนอยู่การฝึกจิตจิตก็วุ่นวายสับสนเพราะสตินั้นไม่สามารถควบคุมจิตให้รักษาศีลได้ จิตก็ยังหมกมุ่นก็ยังปฏิบัติ บางครั้งอาจจะเห็นรูปนามแยกกันบ้างแต่ก็ไม่สม่ำเสมอเพราะศีลไม่บริสุทธิ์ก็วนอยู่แต่การปฏิบัติขึ้นลงขึ้นลง เพราะฉะนั้นหลักที่จะต้องใช้ก็คือทำยังไงให้ศีลเราบริสุทธิ์ขึ้นมาก่อน ศีลที่จะบริสุทธิ์เนี่ยก็ต้องมีด้วยกันสี่ระดับ ระดับของการรักษาศีลก็คือหนึ่ง ใช้ปาติโมกขสังวรก็คือ ระวังรักษาศีลด้วยการ รู้เหตุรู้ผลรู้เหตุรู้ปัจจัยใช้ ใช้กำลังของสมาธิ ใช้จิตที่มีสมาธิตั้งใจแล้วก็เจตนาจะรักษาศีล ถ้าเรารักษาศีลห้าศีลแปดศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เราอยู่ในสภาวะอย่างไรก็รักษาศีลของเราได้ด้วยความเจตนาและตั้งใจใช้สมาธิข่มเอาไว้ เพราะรู้กรรมและผลของกรรม เมื่อศีลเรารักษาได้ดีแล้วต่อไปศีลลำดับที่สอง ก็เรียกว่าอินทรียสังวรศีลเป็นศีลของนักปฏิบัติธรรม อินทรียสังวรก็คือฝึกสติขึ้นมารู้ทันอินทรีย์ก็คือรู้ความเป็นใหญ่ทางตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็รู้ทันใจที่มันปรุงแต่ง เวลากระทบทางอายตนะแล้วมีสติรู้ทัน ถ้าไหลไปแล้วรู้ทันแล้วก็กลับมาหลงไปรู้ทันแล้วกลับมาแล้วก็มันกลับมาที่ฐาน จิตก็ไม่จมกับอารมณ์แต่จิตจะรู้ทันอารมณ์ที่กระทบทั้งหมดแม้กระทั่งกระทบใจฟุ้งซ่านโลภะโทสะโมหะรู้ทัน เมื่อจิตไม่จมกับอารมณ์การจะไปทางกรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมก็ไม่มีเกิดขึ้นนี่อินทรียสังวรศีลเป็นศีลสำหรับนักปฏิบัติธรรม ที่ต้องมีสติคอยรู้ทันจิตรู้ทันใจรู้ทันการกระทบ เมื่ออินทรียสังวรศีลของเราดีขึ้นต่อไปก็เข้าสู่โภชเนมัตตัญญุตา เมื่อนักภาวนาแล้วมีสติแล้วมีการรักษาศีลได้แล้วต่อไปนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรา เวลาที่จะบริโภคปัจจัยทั้งสี่ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคและที่อยู่อาศัย เราจะรู้จักพอเพียงในการอยู่การกิน ยิ่งภาวนามากขึ้นยิ่งเห็นทุกข์มากขึ้น ขันธ์ห้าก็เป็นภาระมากขึ้น อะไรที่มันเยอะมากเกินไปก็จะค่อยสลัดวางสลัดวาง บ้านหลังใหญ่อยู่กัน สองคนผัวเมียลูกเต้าโตหมดแล้วแต่ห้าห้องนอน ห้องน้ำก็เยอะแยะมีสวนมีอะไรเยอะแยะหมดเลย ที่กว้างสัตว์ก็มาตายในบ้านเรามากขึ้นภาระก็มากขึ้นหนทางที่จะต้องเข้าสู่การปฏิบัติก็น้อยลงมัวแต่ดูแลมัวแต่ซ่อมแซม เวลาให้กับตัวเองไม่มีเพราะภาระก็จะค่อยลดลงไปเสื้อผ้าเยอะเกินไปก็ค่อยหดทิ้งไปบ้างแจกคนอื่นบ้าง ที่หลับที่นอนเข้าของที่มันยุ่งเหยิงมากเกินไปอยู่กันสองคนรถมีห้าคัน บ้านมีสามหลัง มันกลายเป็นภาระทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นการบริโภคเนี่ยมันจะเบาบางมันกินอาหารอยู่อาศัยเพื่อการปฏิบัติไม่ได้อยู่เพื่อโลภะโทสะและโมหะ เพราะฉะนั้นจะเริ่มรู้จักพอเพียง ภาวนามากๆสิ่งที่ไร้สาระจะค่อยตัดไป เมื่อใช้สติสมาธิปัญญาตามรู้ตามดูและก็ใช้ชีวิตประจำวันดีขึ้น ต่อไปก็เข้าชาคิเยนิโยค เพราะนั้นก็เริ่มรู้สึกศีลเริ่มดีขึ้นก็คือมีศีลได้มีสติสมาธิปัญญาแล้วศีลเนี่ยเกิดเองอัตโนมัติมากขึ้น เป็นศีลที่พระอริยะชมเชยเป็นอริยกันตศีล เพราะก้าวเริ่มต้นจากศีลที่ตั้งใจเจตนาจนเข้ามีสติเป็น ศีลที่มีสติอินทรียสังวรศีลจนเข้าสู่โภชเนมัตตัญญุตา รู้จักพอเพียงในการบริโภคจนใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ศีลเกิดเองอัตโนมัติ เมื่อศีลดีขึ้น จิตก็บริสุทธิ์ นั้นศีลห้าครบศีลแปดศีลสิบ สองร้อยยี่สิบเจ็ดครบเรียบร้อย ต่อไปศีลที่ดีทำให้จิตแช่มชื่น จิตเบิกบาน ตื่น นอน กิน ไปทางไหนมีความสุข สีเลนะสุขติงยันติ ศีลนั้นก็ให้ความสุข สีเลนะโภคสัมปทา โภคทรัพย์ของเราก็อยู่ครบ เพราะเราไม่คอยจ้องฆ่า ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น ไม่ถูกปรับ ไม่เสียหาย ไม่ไปทำอะไรที่ไม่ดี มันการอยู่การกินก็รู้สึกพอเพียง ใช้ชีวิตอย่างสงบเบาสบาย ไม่ต้องมีเรื่องที่ทำผิดนั้นมาคอยรบกวนจิตใจเรา เมื่อจิตใจเราสงบแช่มชื่นเบาสบาย ต่อไปเมื่อศีลนะศีลนั้นบริสุทธิ์แล้ว เป็นศีลและบริสุทธิ์แล้ว เมื่อศีลบริสุทธิ์เป็นเหตุให้จิตเราสงบเบาสบาย ก็เรามาฝึกจิต จิตที่บริสุทธิ์ก็คือฝึกยังไง ฝึกให้มันสามารถบริหารจัดการให้มีสติสมาธิอยู่ที่ปัจจุบันให้ได้ขึ้นก่อน โดยการที่สามารถบริหารจัดการนิวรณ์ให้ได้ เมื่อจิตนั้นสงบเบาสบาย เอาจิตนั้นมาฝึกลงปัจจุบัน จิตที่ไม่บริสุทธิ์คือจิตที่ถูกนิวรณ์ครอบงำ นิวรณ์จะค่อยๆทำหน้าที่ควบคุมจิต แล้วก็จะทำหน้าที่ขวางทาง ไม่ให้จิตเราสามารถเดินเข้าสู่กุศลได้ เพราะนิวรณ์จะทำทุกอย่าง พอจะปฏิบัติปุ๊บนิวรณ์ห้าก็มาละ คนไหนที่มีกามราคะสูงก็จะหลงเพลิดเพลินไปทางกามราคะ รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส สิ่งเหล่านี้จะหลอกล่อให้เราวนออกไปคิด นึกถึงหนัง นึกถึงละครอาหาร นึกถึงเสื้อผ้า นึกถึงสิ่งต่างๆ ที่จะหลอกล่อ คนไหนที่กระทบแล้วในทางอายตนะและเกิดยินดีพอใจ ราคะเกิดขึ้นก็เป็นความที่เกิดยินดีพอใจนั่นคือกามตัณหา เวลาที่กระทบแล้วเกิดความไม่ชอบเกิดหงุดหงิดเขาก็เรียกว่าพยาบาท ก็เป็นนิวรณ์ตัวที่สองเป็นพยาบาทกระทบและเกิดให้หงุดหงิดพอใจ นั้นวัตถุภายนอกเป็นเหตุให้เกิดกามตัณหากับเป็นการเกิดพยาบาท อีกคนหนึ่งถ้ากระทบแล้วเกิดความง่วงเหงาและหาวนอนเพราะเราทำความดีถีนะละมิทะควบคุมจิตและเจตสิกไม่สามารถให้เราทำความสงบได้ ก็พยายามขวางทางสารพัด อีกคนหนึ่งก็พยายามจะปฏิบัตินะแต่ฟุ้งซ่านและรำคาญใจ เกิดฟุ้งซ่านและเกิดหงุดหงิดพอจะทำความดีแล้วไม่ได้ดังใจมันฟุ้งขึ้นมาก็เกิดโทสะ ฟุ้งซ่านคือโมหะ กุกุจจะคือหงุดหงิดรำคาญใจคือโทสะ อีกคนนึงพยายามปฏิบัติก็สงสัยลังเลสงสัยเรื่องของโลกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ทำให้นิวรณ์ทั้งห้าพยายามขวางจิต คราวนี้คนไหนที่สามารถทำสมาธิได้ก็ทำสมาธิขึ้นไป เมื่อจิตแช่มชื่นเข้าถึงฌานหนึ่งฌานสองแล้วเนี่ย ตัวนิวรณ์ทั้งหลายก็ไม่สามารถมาทำลายจิตได้ต่อไปก็เอาสติขึ้นมารู้เนื้อรู้ตัวขึ้น <coughs> จิตก็ตั้งมั่นเราถึงฐานขึ้นมา หรือถ้าเกิดคนไหนทำสมาธิไม่ได้ก็ทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง พอนิวรณ์เกิดขึ้นให้รู้ทันและกลับมาที่ฐาน พอนิวรณ์เกิดอีกรู้ทันและกลับมาที่ฐานพอนิวรณ์แรงมากๆจับฐานให้แน่นๆไว้ก่อน จับฐานให้แน่นๆไว้ก่อนแต่ที่จับเนี่ยไม่ได้จับเพราะโลภไม่ได้จับเพราะต้องการที่จะเอาชนะมัน แต่ต้องการจับเพื่อให้จิตนั้นมีกำลัง เพื่อจะสามารถบริหารควบคุมนิวรณ์ได้โดยที่จะสามารถเอากำลังไปเดินงานวิปัสสนาต่อไม่ได้ฝึกเพื่อมีตัวตนแต่ฝึกให้จิตมีกำลังและเคยชิน นั่นให้รู้ทันแล้วกลับมารู้ทันแล้วกลับมา ขณะที่รู้ทันสติกับสมาธิเกิดพร้อมกัน แล้วกลับมานะสติก็จะพาจิตกลับมาที่ฐานสลัดนิวรณ์หนึ่งขณะ กลับมาที่ฐานตอนนั้นจิตเป็นอิสระจากนิวรณ์ แต่นิวรณ์สามารถดึงจิตกลับไปอีกได้ไหมได้ก็รู้ทันแล้วก็กลับมาอีกนั่นจับฐานให้แน่นๆนิวรณ์แรงอีกรู้ทันปุ๊บเนี่ยก็กลับมาที่ฐานแน่นๆ พอทำบ่อยๆบ่อยๆจิตจะเริ่มแข็งแรงขึ้นจะเข้มแข็งขึ้นสติจะมากขึ้นสมาธิจะสว่างขึ้นต่อไปนิวรณ์อาจจะดับเปรี้ยงต่อหน้าต่อตาเลยก็ได้ ท่านี้ถ้าเกิดนิวรณ์เกิดแล้วรู้ทันแล้วหงุดหงิดรู้ทันไม่ชอบรู้ทันไม่อยากทำต่อรู้ทันกลับมาที่ฐาน ทำบ่อยๆบ่อยๆทำให้สติดีขึ้นสมาธิดีขึ้นก็เลยสามารถบริหารจัดการนิวรณ์ได้ เมื่อจิตสามารถบริหารจัดการนิวรณ์ได้บางท่านก็บอกว่าจิตเนี่ยเข้าถึงการผ่านคณิกะสมาธิ อุปจารสมาธิจนเข้าถึงอัปปนาฌาน พอเข้าถึงอัปปนาสมาธิแล้วนะจิตมีกำลังสว่างแล้วฌานหนึ่งสองสามขึ้นไป ทำให้จิตนั้นสว่างนิวรณ์ไม่สามารถทำลายจิตได้ เมื่อจิตสว่างแล้วก็น้อมน้าวจิตนั้นกลับมารู้เนื้อรู้ตัวตอนนั้นเขาเรียกว่าจิตบริสุทธิ์ดัง เข้าถึงลักขณูสมาธิ มีสติอยู่ท่ามกลางสมาธิ เมื่อตรงเข้าสู่ความเป็นบริสุทธิ์แห่งจิตแล้วจิตตั้งมั่นแล้วก็ถึงฐาน ต่อไปตัว ที่จิตบริสุทธิ์เนี่ยมันจะส่งผลให้กับวิสุทธิตัวที่สามก็คือทิฏฐิวิสุทธิ ทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยจะเข้าสู่ความเห็นตามความเป็นจริงของรูปนามได้เนี่ยต้องมีจิตที่มีคุณภาพก่อนต้องจิตต้องบริสุทธิ์ก่อนต้องตั้งมั่นและถึงฐาน เมื่อจิตตั้งมั่นและถึงฐานแล้วต่อไปมันจะส่งเสริม ช่วยให้ทิฏฐิวิสุทธิทิฏฐิคือมาเห็นถูกต้อง มาเห็นว่าไม่มีเราไม่มีคนไม่มีสัตว์นะเป็นแต่รูปและนาม ตรงนั้นก็เข้าสู่การแยกรูปแยกนามทำไมมันแยกได้เพราะจิตมีคุณภาพมีความตั้งมั่นที่ฐาน จิตไม่ไหลออกไปหาอารมณ์จิตเลยไปเห็นว่าไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีอดีตไม่มีอนาคตมีปัจจุบันนี่แหละ มีธาตุมีขันธ์มีอายตนะกระทบกัน ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระจายกัน รูปเวทนาสัญญาสังขารกระจายกันต่างคนต่างทำงานเพราะจิตนั้นไม่เข้าไปจับ เลยทำให้เกิดทิฏฐิเห็นว่าจริงๆไม่มีคนไม่มีสัตว์มีแต่รูปและก็นาม เมื่อเข้าสู่ทิฏฐิวิสุทธิก็คือเห็น ตามความเป็นที่มันเกิดขึ้นแล้วตาเห็น หูได้ยิน จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส ใจนึกคิด จิตเป็นผู้รู้ ไม่ไหล ไม่หลง ไม่เพ่ง ไม่บังคับ เพราะจิตผ่านการฝึกมาแล้ว เพราะฉะนั้นทางสุดโต่งสองทางไม่มีแล้ว เพราะจิตเป็นผู้ดูผู้รู้ และเห็นเป็นรูปและนามแยกออกจากกัน เมื่อเห็นด้วยทิฏฐิวิสุทธิ์ว่าไม่มีคนไม่มีสัตว์เป็นรูปเป็นนามกระจายแยกออกจากกันแล้ว ตัวทิฏฐิวิสุทธิ์เนี่ยเมื่อเห็นได้ถูกต้องแล้วเนี่ยเลยทำให้เกิดช่วยสนับสนุนให้ตัวที่สี่ก็คือกังขาวิตรณะ ก็คือไม่สงสัย ทำไมไม่สงสัย เพราะทิฏฐิวิสุทธิ์เนี่ยมันไปเห็นความจริงแล้วไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ แล้วเมื่อจิตตั้งมั่นถึงฐานแยกรูปแยกนาม และเห็นกลไกการทำงานของจิตและวิถีจิต และเห็นคนกลไกของทุกข์และการเกิดของทุกข์ก็คือกระทบแล้วกระเทือน เห็นว่ากระทบเนี่ยเป็นเหตุให้เกิดเวทนา เวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหา ตัณหาเป็นเหตุให้เกิดอุปทาน เมื่ออุปทานเกิดแล้วเป็นเหตุให้เกิดไปทำกรรม สะสมซึ่งภพจะไปเวียนว่ายตายเกิดมีชาติชรามรณะ เห็นวงจรของปฏิจจสมุปบาท เห็นวงจรของวิถีจิต รู้อะไรเป็นเหตุ รู้อะไรเป็นผล รู้อะไรเป็นเหตุเป็นผล รู้วงจรของการเกิดดับ มันเมื่อรู้ตรงนี้ด้วยทิฏฐิที่ถูกต้อง เลยไปเห็นวงจรของมัน <coughs> เลยไปเห็นเหตุเห็นผล <coughs> เห็นเหตุผลของการเกิดขึ้น เห็นวงจรของปฏิจจสมุปบาท เมื่อรู้เหตุรู้ผล ก็เลยไม่สงสัย กังขาวิตรณวิสุทธิก็เลยเกิดขึ้น ไม่สงสัยละ ไม่ลังเลละ เมื่อไม่สงสัยไม่ลังเลปุ๊บเนี่ย รู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง ตรงที่กังขาวิตรณวิสุทธิเนี่ย บริสุทธิ์ในการเห็นแจ้งแล้วเนี่ย เห็นในความเป็นจริงของมันแล้วเนี่ย มันเลยส่งผลให้วิสุทธิตัวที่ต่อไป วิสุทธิตัวที่ห้าก็คือมัคคามัคคะวิสุทธิ ตรงนี้รู้อันไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง คือมารู้อันไหนใช่มรรค อันไหนไม่ใช่มรรค ก็คืออันไหนเป็นมรรค อันไหนเป็นอมรรค มันตรงที่รู้แล้วเนี่ยก็คืออะไร คือจิตตั้งมั่นอยู่ที่ฐานนะ รู้แล้วมันแยกรูปแยกนาม เมื่อแยกรูปแยกนามเสร็จแล้วเนี่ย ก็เห็นวิถีของการทำงานของมัน เห็นเหตุเห็นผล กังขาวิตรณะไม่สงสัย คราวนี้มันได้ส่งเสริมให้รู้อันไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง ก็เห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เมื่อมันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป จิตก็เลยเป็นอิสระจากความยึดมั่นถือมั่น อารมณ์ทั้งหลายก็ดับต่อหน้าต่อตา เข้าเข้ามาสู่ความเห็นไตรลักษณ์ตรงนี้ แต่เห็นด้วยการช่วย การแนะนำ การทักทายให้จิตรับรู้ โดยการมีสภาวะธรรมธรรมรองรับ คราวนี้เมื่อเข้าสู่มัคคามัคคะวิสุทธิเนี่ยมาเห็นความจริงว่าตัวนี้ใช่ทางแล้วเนี่ย ไม่ใช่แค่เรียนรู้ให้เข้าใจนะ ไม่ใช่แค่ท่องจำนะ ไม่ใช่มาฟังให้เข้าใจ แต่คราวนี้เมื่อรู้เมื่อเข้าใจแล้วต่อไปมันต้องช่วยต่อก็คือเข้าสู่ปฏิปทามัคคามัคคะก็คือลงมือเพื่อให้จิตนั้นเห็นรูปนามตามความเป็นจริง ก็คือการลงมือปฏิบัติหลังจากที่เข้าสัมมสนญาณคือการที่สามารถเห็นอันไหนใช่ทางไม่ใช่ทางต่อไปจิตนั้นสามารถผ่าน พวกนิวรณ์ทั้งหลายได้ตรุณะก็คือถ้าเกิดยังไม่สามารถผ่านนิวรณ์ได้ก็ยังอยู่ที่ มัคคามัคคะปฏิปทาเพราะยังไม่รู้อันไหนใช่ทางไม่ใช่ทางแต่ถ้าเกิดผ่านนิวรณ์ได้ รู้อันไหนใช่ทางไม่ใช่ทางมันก็เลยส่งเสริมให้กับวิสุทธิตัวที่หกก็คือปฏิปทามัคคามัคคะจิตก็ผ่านนิวรณ์ได้จิตมีกำลังเข้มแข็งเขาก็เรียกว่าพลวะนะพลวะตรงนั้นมันสามารถผ่านนิวรณ์ได้จิตก็มีกำลังสามารถเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปของกำลัง ด้วยกำลังจิตที่ตั้งมั่นแล้วก็ถึงฐาน แต่เสร็จให้ปฏิปทามัคคามัคคะก็เลยตามรู้ตามดูแล้วก็โยนิโส เห็นไตรลักษณ์มันเลยเข้าสู่ญาณที่ สี่จนถึงญาณที่สิบสอง สิบสามนะครับ ถึงญาณที่สิบสามเพราะญาณที่สิบสามก็คือโคตรภูญาณนั้นก็เตรียมรู้ตามรู้ตามดูฝึกฝนไป ฝึกรู้ทันแล้วโยนิโสแยกรูปแยกนามแล้วก็โยนิโสแล้วก็อยู่กับปัจจุบัน ได้เห็นสภาวะธรรมจนจิตตั้งมั่นแล้วก็เป็นกลางเข้าอุเบกขา ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเข้าถึงปฏิปทามัคคามัคคะนะญาณทัศนะแล้วเนี่ยฝึกไปเรื่อยๆเมื่อจิตเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งแล้วเป็นกลางเลยส่งผลให้ ตัวไอ้วิสุทธิตัวที่เจ็ดเกิดขึ้นนะครับเข้าสู่ญาณทัศนวิสุทธิ จิตก็บริสุทธิ์ขึ้นมาด้วยการรู้แจ้งเห็นจริงเข้าสู่มรรคจิตนะเข้าสู่มรรคจิตแล้วก็ผลและญาณ เพื่อจะส่งผลให้วิมุตติคือการหลุดพ้นเกิดขึ้น เพราะตัววิสุทธิเนี่ย ทั้งเจ็ดตัวน่ะ มันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นั้นจิตวิสุทธิเนี่ยเป้าหมายของจิตวิสุทธิ ถ้าเริ่มต้นก็คือศีลและวิสุทธิศีลและวิสุทธิเนี่ยเป้าหมายของมันเพื่อให้ฝึกจิต จิตวิสุทธิเนี่ยเป้าหมายของมันเพื่อจะมาเดินวิปัสสนาคือมาแยกรูปแยกนาม เมื่อทิฏฐิวิสุทธิเนี่ยเป็นไปเพื่ออะไรเป้าหมายของทิฏฐิวิสุทธิเพื่อกังขาวิตรณวิสุทธิ กังขาวิตรณวิสุทธิเป็นไปเพื่อเข้าสู่ มัคคามัคคะ ญาณทัศนวิสุทธิ ไอ้มัคคามัคคะเป็นไปเพื่ออะไรเป้าหมายของมันเพื่อเข้าสู่ปฏิปทาคือลงมือปฏิบัติ มันเราเรียนรู้มาทั้งหมดเพื่ออะไรเพื่อจะเข้าสู่รูปนามตามความเป็นจริง เมื่อลงมือปฏิบัติด้วยปฏิปทาญาณทัศนะแล้วก็เข้าสู่มัคคามัคคะญาณทัศนะเข้าสู่การรู้แจ้งเห็นจริงเข้าสู่ความเป็นอริยมรรคอริยผล เมื่อเข้าสู่ญาณทัศนะแล้วรู้แจ้งเห็นจริงแล้วเข้าสู่มรรคผลแล้วต่อไปก็ส่งผลให้วิมุตติเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นวิสุทธิเจ็ดเป็นความบริสุทธิ์ทั้งเจ็ดอย่างที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ฉะนั้นการเดินทางจะเข้าสู่เป้าหมายได้ก็เริ่มต้นจากศีลก่อนการฝึกจิตต่อมาจนตั้งมั่นและถึงฐานต่อไปจะเข้าสู่วิปัสสนา เมื่อเข้าสู่วิปัสสนาแล้วเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นที่จิตเราถึงพร้อม นี่ก็คืองานที่เราต้องฝึกในอาทิตย์นี้เพื่อทำให้จิตเราบริสุทธิ์ในการตั้งใจรักษาศีลขึ้นมาก่อน เมื่อตั้งใจรักษาศีลแล้วก็ลงมือปฏิบัติสวดมนต์ไหว้พระนั่งกรรมฐานเดินจงกรมรู้กายรู้ใจ ตามความเป็นจริงด้วยจิตตั้งมั่นและก็เป็นกลาง นั้นเราจะทำรูปแบบในการสวดมนต์ นั่งกรรมฐานเดินจงกรม และทำความรู้สึกไปด้วยมีสติสมาธิและก็ปัญญา ถ้าสติไม่มีก็ฝึกให้มันมีเกิดขึ้น ทำกรรมฐานขึ้นมากองหนึ่ง ไม่ได้ทำกรรมฐานมาเพื่อให้จิตต้องอยู่ที่ฐานตลอด แต่ทำกรรมฐานขึ้นมาเพื่อจะฝึกจิตให้ตื่นเป็นผู้ดูผู้รู้ จะฝึกจิตเป็นผู้รู้ได้ต้องอาศัยรู้ทันจิตที่หลง นั้นจิตที่หลงเป็นจิตที่ไม่ตั้งมั่น จิตที่รู้คือจิตที่ตั้งมั่น มันหลงหนึ่งครั้งแล้วก็รู้หนึ่งครั้งก็กลับมาที่ฐานจิตผู้รู้ก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ฟุ้งไปอีกแล้วให้รู้ว่าฟุ้งกลับมาที่ฐานจิตผู้รู้ก็เกิดอีกหนึ่งขณะ ขณะที่รู้ทันสติมันเกิด เมื่อสติเกิดสัมปชัญญะก็จะเห็นต่อเลยว่าตอนนี้หลงออกนอกฐานแล้วนะสัมปชัญญะก็จะพากลับมาที่ฐานต่อ ตรงนั้นเนี่ยจิตจะมีสัญญาจำอารมณ์ว่าหลงแล้วนะ แล้วถ้าเกิดเพ่งเอาไว้แล้วรู้ว่าเพ่งสติจะเกิดหนึ่งขณะ เมื่อสติเกิดสัมปชัญญะจะรู้ว่าออกนอกฐานแล้วไหลไปเพ่งที่อารมณ์แล้วนะแล้วก็จะพากลับมาที่ฐาน ตัวถิรสัญญาตัวความจำก็ทำหน้าที่จำ ทุกครั้งที่รู้แล้วกลับมาที่ฐานตัวจำก็จะจำไว้ เมื่อจำบ่อยๆด้วยความเพียรฝึกบ่อยๆ แต่ร่างกายยังสวดมนต์นั่งกรรมฐานเดินจงกรมอยู่นะแต่จิตมีคุณภาพในการรู้ทัน อันตัวสัมปชัญญะจะทำหน้าที่ดูแลจิต แล้วก็ตัวสติให้เกิดบ่อยต่อเนื่องทุกอิริยาบถ เลยทำให้อารมณ์ของสติปัฏฐานสี่เกิดต่อเนื่องต่อเนื่องจนสติอัตโนมัติ เมื่อสติอัตโนมัตินั้นสติจะมีฐานที่ตั้ง จิตก็เลยอาศัยสติที่มีฐานตั้งเป็นสติปัฏฐานเนี่ยเป็นที่ตั้ง ในการมาตั้งมั่นเมื่อจิตมาตั้งมั่นที่สติปัฏฐานสี่ก็กลายเป็นจิตตั้งมั่นขึ้นมา จิตตั้งมั่นตัวนี้เป็นสมาธิที่เป็นผลจากการฝึกสติจนแก่กล้าจนสติอัตโนมัติเกิดขึ้น เมื่อสติเกิดอัตโนมัติจิตก็มาอาศัย ตัวสติปัฏฐานสี่ที่ตั้ง แล้วต่อไปก็โน้มน้าวเอาตัวสติปัฏฐานสี่เนี่ยมารู้กายและรู้ใจก็คือมาเดินงานวิปัสสนา นั้นเมื่อสติสมาธิดีแล้วต่อไปเราก็แยกรูปแยกนาม ตรงที่แยกรูปแยกนามเป็นผลจากการที่มีจิตตั้งมั่นได้ เมื่อจิตไม่ไหลไม่หลงไม่ฟุ้งจิตอยู่ที่ฐาน รูปเวทนาสัญญาสังขารหรือวิญญาณ หรือว่าตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจต่างคนต่างทำงานไม่มีคนไม่มีสัตว์ไม่มีเราไม่มีเขา มีแค่รูปและก็นามตอนนี้ขึ้นสู่สภาวะของความเป็นปรมัตถ์ละ แต่ตรงที่ฝึกสมถะก็ยังเป็นสมมุติอยู่ ตรงนี้จิตเป็นผู้ดูผู้รู้ก็เห็นการกระทบ ต่อไปจิตก็ แยกรูปแยกนามตอนนี้เข้าสู่ทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องแล้วไม่มีคนไม่มีสัตว์ต่อไปเมื่อจิตอยู่ที่ฐานก็จะเห็นวิถีของการทำงานที่การรับผลของกรรม ตรงที่เห็นได้ยินได้กลิ่นรับรสสัมผัส กระทบแล้วทำให้ใจกระเทือน พอกระทบแล้วเกิดเวทนายินดียินร้ายยินดียินร้ายเกิดตัณหาอุปาทานเกิดการไปทำกรรมและสะสมผลของกรรม เลยไปเห็นวิถีของจิตเห็นปฏิจจสมุปบาทเห็นกลไกการทำงานของจิต ก็เลยไม่สงสัย ก็เลยไม่กังขาแล้วไม่สงสัยแล้วก็เลยบริสุทธิ์บริสุทธิ์ในความไม่สงสัยแล้วเพราะรู้อันไหนเป็นเหตุเป็นผล ภาวนาต่อไปเรื่อยๆเห็นกระทบแล้วก็เทือนรู้หลักรู้ผลแล้วต่อไปก็โยนิโส นั่นก็คือมัคคามัคคะคือรู้อะไรใช่ทาง ถ้าใช่ทางทางที่ใช่คืออะไรทางที่ใช่คือทางของมรรคเพื่อจะหลุดพ้น ไม่ใช่ทำให้โลกเจริญแต่ทำให้จิตมีความเข้มแข็งเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์คือไม่หลงทางของความมรรคละมรรคก็คือหนทางที่จะพ้นทุกข์ รู้อันนี้ใช่ทางเพราะฉะนั้นคนที่หลงโลกอยู่เขาก็จะเถียงถ้าทำแล้วจะดียังไงเพราะเขาเอาโลกเป็นบรรทัดฐาน แต่ถ้าเกิดเราเอานิพพานเป็นแนวทางแล้วเราจะรู้ว่านี่ใช่ทางแล้วนะ จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกอย่างพอเพียงเพื่อเป้าหมายแห่งการพ้นทุกข์ เสร็จแล้วก็เมื่อเข้าใจหลักเข้าใจการปฏิบัติแล้วก็ต้องลงมือด้วยปฏิปทา ฉะนั้นแยกรูปแยกนามแล้วโยนิโสช่วยบ้างเห็นบ้าง ทำไปเรื่อยๆนะสติเสื่อมก็เพิ่มสติสติดีแล้วสมาธิก็ตั้งมั่นต่อไปแยกรูปแยกนามก็โยนิโส ทำไปเรื่อยๆต่อไปต่อเนื่องไปเรื่อยๆอย่างการบ้านห้าข้อที่อาจารย์ให้ไว้ จิตก็จะมีการพัฒนาขึ้นมา เมื่อพัฒนาแล้วก็จะเห็นเขาตามความเป็นจริง นั้นต่อไปจิตเข้าใจธรรมะมากขึ้นมากขึ้นจิตก็เลยเป็นกลางกับอารมณ์ เมื่อเป็นกลางกับอารมณ์แล้วต่อไปเนี่ยอารมณ์ทั้งหลาย มันไม่เข้ามาย้อมจิตได้โลกนี้เลยแบน มันไม่หวือหวาเหมือนก่อน แล้วต่อไปตัณหาก็เริ่มเบาบางลงจนกระทั่งเมื่อไหร่ก็วันนั้นจิตก็เป็นอิสระ ต่อไปเมื่อถึงขั้นนี้แล้วศีล ก็จะเริ่มบริสุทธิ์มากขึ้นเพราะเรามีปัญญาแล้วรู้กรรมและผลของกรรม เมื่อศีลบริสุทธิ์ต่อไปจิตก็บริสุทธิ์เพราะสติปัญญาทำให้รู้ว่าไหนใช่ทางไม่ใช่ทาง จิตเราบริสุทธิ์ก็เป็นเหตุให้ปัญญาเราบริสุทธิ์ด้วย เมื่อศีลสติสมาธิปัญญาเต็มที่แล้วรวมตัวกันอริยมรรคก็เกิดขึ้นกับเรา ชีวิตเรายังไม่ถึงขั้น ได้มรรคได้ผลนะแต่ชีวิตเราเปลี่ยนละมีทุกข์นะมีการกระทบรับผลของกรรมนะแต่จิตไม่จมกับอารมณ์และจิตสามารถสลัดและวางอารมณ์ได้ง่าย และจิตสามารถกลับมาที่ฐานได้ง่ายและจิตสามารถแยกรูปแยกนามได้ง่าย นี่เป็นการปฏิบัติที่ทำให้เราเข้าสู่ความบริสุทธิ์ แล้วความบริสุทธิ์นั้นจะนำสุขอย่างอัศจรรย์เป็นสุขที่ไม่ต้องพึ่งคนอื่น ไม่ต้องพึ่งวัตถุอื่นเป็นสุขจากภายใน เพราะฉะนั้นเราฝึกตามการบ้านที่อาจารย์ให้ไว้แล้วก็สร้างความบริสุทธิ์ให้กับตัวเอง แล้วเราจะมีความสุขที่มาจากข้างใน ต่อเนื่องตามรู้ตามดูแล้วก็ใช้เวลาอยู่กับตัวเองมีโอกาสแล้วก็ฝึกให้ถูกหลักนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปตามรู้ตามดูสบายๆ